สวัสดีค่ะ พบกับช่องวิวกกอกอีกเช่นเคยนะคะ ก็วันนี้นะคะแอดก็มาจำปาดงกลางดึกเลยนะคะทุกคนไม่ดึกหรอกค่ะ ก็ประมาณทุ่มสองทุ่มนะคะ มาถึง มารับแม่ดานะคะกลับไปรักษาตัวที่บ้านนะคะ ก็ไปหาหมอที่สกลนครเนาะก็จะมีแบบหมอประจำ โรคอยู่แล้วนะคะ ที่เป็นโรคหัวใจเนาะตอนนี้เราก็เข้ามาถึงจำปาดงแล้วนะคะแล้วก็ถือวิสาสะเข้ามาเลยนะคะทุกคน
อุ้ยมันมืดไม่เห็น
ก็มี FC ถามเข้ามากันเยอะนะคะว่าไม่มาดูป้าดาหรอไม่มารับป้าดาหรอนะคะ มานะคะทุกคนหนูคุยกับแม่นะคะเช้าเที่ยงเย็นเลยค่ะเกือบตลอดเวลาเลยนะคะหนูก็เป็นห่วงแม่เหมือนกันแต่ว่าบางทีหนูไม่ได้ทำคลิปนะคะบางทีหนูไม่ได้ทำคลิปอธิบายอะไรเลยนะคะ หนูก็เนี่ยค่ะ มาถึงหน้าบ้านแล้วนะคะมาถึงหน้าบ้านที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มีเด็กออกมารับแล้วนะ นู่นนู่นนู่นเด็กออกมารับทุกคน โอ้ยหุ่น หุ่นน่ะหุ่นน่ะหุ่นโอ้ยเป็นกี่คิดฮอด อันนี้เป็นชุดอยู่บ้านอาจจะไม่สุภาพนิดนึงนะชุดนอนชุดนอน มาเดี๋ยวเราไปรับแม่ดากัน
เออ
ก็มีเพื่อนสาวมาด้วยนะคะนั่งรถมาด้วยไม่งั้นหลับในแน่นอนเลยค่ะทุกคน
เออ
ดู มารับแม่ดาแม่เป็นยังไงบ้าง
นะ ตอนนี้ก็ยังปกติอยู่แต่รอตอนกลางคืน
ไม่มีอะไรเนาะ ไม่เป็นไรกลับไปอยู่บ้านกลับไปอยู่บ้าน
เออ โอ้รับรอง
รับรอง
ลูกสาวดูแลอย่างดี
ใช่
บิว
ก็ไป
ค่ะ
ข้าวต้มใส่เกลือ
หาหมอ
ไม่ต้องอะไรเยอะข้าวต้มใส่เกลือก่อน
ใช่
แต่ความจริงเนี่ยคุณหมอไม่ให้ใส่เกลือนะต้มอย่างเดียว
อืม เอ้า
ต้มข้าวต้มอย่างเดียว
ต้มอย่างเดียว อ๋องั้นก็ต้มอย่างเดียวเลย
ใส่ใส่น้ำปลาได้นิดนึง
เหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้งั้นไม่ต้องใส่อะต้มเฉยๆก็ได้งั้นนะ
ใช่ หนูก็จะต้มข้าวแล้วก็ใส่น้ำปลานิดนึงก็ไม่มีรสชาติอะไร
เออ เออ
มันต้มข้าวเฉย
ข้าวต้มปลาข้าวต้มกุ้งก็ได้เนาะไม่ต้องใส่อะไร
อืมโอ้ยคู่หูฉัน
ใส่ ใส่ปลา
โอ้ยคิดถึงคู่หูฉัน
ปลาเลย เดือนนี้ก็รับเต็มๆไปก็แล้วกันนะ
ๆ
ไม่พาจะพานาเดียไปทำ
รับงาน เออนั่นแหละรับงานเต็มๆเออ
เออไม่เราไม่รับคนเดียวหรอก
เอาไหมเอากุญแจไหม
เราให้หลาน
เออให้หลานเอากุญแจ
เราให้หลานด้วยแล้วพาหลานไปทำ
เผื่อว่าเปิดประตูประตู
เออได้ไม่มีปัญหา
เออนั่นแหละ ฝากน้องหมาน้อง
ใช่
จ้า
แมวด้วยนะ
ไม่ต้องห่วง
ฝากน้องนาเดียแล้วก็ฝากทั้งน้องหมาทั้งน้องแมว
FC ดู
FC บอกว่า ฝากแอนรดน้ำลำไยให้หน่อยเด้อแห้งนักเข้าไปอีก
อ๋อ อ๋อ
ตกอยู่ที่แม่แอนหมดเลย
ฝากทุกอย่างไม่เป็นไร
ฝากทุกอย่าง
แล้วก็ฝากหมดทุกคนนั่นแหละฝากทั้งยาที่ฝากทั้งเปรี้ยวฝากทั้งหมดเลย
ดูแลทุกอย่าง จ้าใช่ ก็ดีดูแลทุกอย่างแหละเออช่วยกัน
ใช่ เดี๋ยวพาแม่กลับไปหาหมอประจำ
ไปหาหมอ
อืม
ตัวก่อน
ก่อน
ที่สกลนคร
จ้า อืม
ก็นานอยู่กว่าจะหาย
โอ้ยไม่แน่นะ ไปพรุ่งนี้ก็หายแล้ว
โอ
เออ้
ย
ไม่ได้วิว
ไม่ได้ไม่ได้ลุงโทรบอกแล้ว
วิว วิว ถ้าไม่ถึง2
ค่ะ
เดือนห้ามพากลับ
ใช่ค่ะลุงแกโทรกำกับแล้ว
นั่นป้าดา
ทำซับแล้วก่อน
ลุงกับป้าโทรกำกับแล้ว
เออ ลุงบอกแล้วว่าต้องอย่างนี้อย่างนี้
ใช่ แกเป็นห่วงแกเป็นห่วงแกอยากให้พักผ่อนเยอะๆไม่อยากให้ทำงานอะไรเลยแกอยากให้
ใช่ เออโอ้ย
อยู่เฉยๆโอ
ดูลาก ของไปเลย
้ เอาเมื่อซ้ำนี่ล่ะ
เฮ้ย เอาเมื่อซัก
<laughs>
เอายกยกยก
โอ้ย
โอ้ยเนาะ เอา
มันไม่ได้ซักไม่ซักซ้ำ
เอายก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 
เออ
อันนี้เอาอันนี้ขนค่ะ
ไม่ปิวไม่ปิว คนและ
ขนไปซัก
หนูคิดว่าจะมีเยอะกว่านี้นะ มีแค่นี้ <laughs> บอกหนูว่าเตรียมของก็ตั้งแต่เช้าตั้งแต่บ่ายหนูคิดว่าน่าจะเยอะเต็มคันรถอะไรแบบเนี้ย
เออเออเออ
โอ้ยเอาไปเยอะ
อืม
กะว่าแบบ
ทำไมเอาไปเยอะเลยก็เอา
ใช่
ขนกลับเต็มที่
มาเยอะ
ใช่มีแค่นี้นะคะ
เออ
FC ค่ะมีแค่นี้
เออเก็บไม่ได้คนอะไรเยอะดอก
ไม่เพราะว่าที่บ้านมันก็มีอยู่เสื้อผ้าเนี่ยที่บ้านก็ม
<laughs> มีแค่นี้
อืม
ี
ก็เดี๋ยวพาคุณแม่กลับไปดูแลรักษาตัวที่บ้านนะคะไม่ต้องทำงานเห็ดก็ไม่ต้องไปหาหน่อไม้ก็ไม่ต้องไปหานะคะไม่ให้ไปทำอะไรเลย
ถูกแล้ววิวถูกแล้ว
<laughs> ให้อยู่บ้าน
คือให้แกได้นอนและพัก กินยากินข้าวพักผ่อน
ใช่ค่ะ
ถ้าแกบอกเจอเห็ดไม่ต้องหนูจัดการเอง
ใช่หนูไปเองเดี๋ยวหนูไปเอง
เออหน่อไม้อะไรเดี๋ยวหนูไปหาเองแม่
ใช่
เพราะว่าพี่ว่าพี่ไว้ใจลูกลูกวิวอยู่แล้วเออลูกสาวคนนี้
แกไม่ ทำอะไรหรอกแกน่าจะได้เลี้ยงหลาน
เอออ่ะ <laughs> ไม่เป็นไรแกจะได้ไม่เหงา
<laughs> ลูกน้องชาย ใช่
เอออย่างน้อยได้เคลื่อนไหวอะไรเงี้ย
อยู่กับหลาน ใช่
ไม่ต้องไปทำอะไรเยอะ
เออก็ไม่ทำอะไรก็คอยเปหลาน
ก้อยเปหลานอยู่กับหลาน
เออนั่นแหละดีแล้วดีแล้วจะได้พัก เออ
ได้พักเวลาไปหาหมอก็จะได้สะดวกด้วยเพราะหนูก็ใกล้สกลไปไปมามาก็
อืม ใช่
เออมันถ้า
สะดวก
อืม
วานอนเนี่ยมันไกลมันข้าม
จ้า
จังหวัดสกลมาอีกเนาะ
เออ
ความจริงหมอเขาก็ให้นอนแหละวันนี้งานแต่ว่าไม่ได้
อืม
แล้วอย่าลืมนะเอาไปด้วยเปล่า
ว่า อะไร
<laughs>
อ๋อ
ค่ะก็เดี๋ยวเรา ขนของช่วยคุณแม่ก่อนนะคะแล้วก็จะพาคุณแม่กลับไปบ้านนะคะ FC ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะหนูก็คุยกับแม่เช้าเที่ยงเย็นนะคะตลอดเวลาเลยแล้วก็มา
ขนอะไรอีกขนอะไรอีก
รับคุณแม่นะคะกลับไปอยู่บ้านค่ะ รู้ละ
เอาลากของลากของลง
แม่ก็นี่แหละเอานี่ขึ้นรถให้เบ๊หน่อยเบ๊ยกของหนักไม่ได้นะ
อืม อืม
อืม อายกลูก
เอาคนแคบเอามาดูอะไรนะ
ป้า
ยกดีๆยกดีๆค่ะคนสวย
อืม
เออ
เอา เอา
ขึ้นได้ไหมได้ได้ได้โอ้ยแข็งแรงขนาดนี้
เอา
อึ๊บ
เอาเกิบอยู่สิเด้อเกิบน่ะ
เกิดอยู่ซิเลอร์บัดนี้
เอออย่าหลงหลงลืมลืมเด้อเกิบนะเด้อพี่น้องเด้อ
เด้อบัด
เออ
น้ำมันออกไปหาหมอมันเนี่ย
อืม
ขอตังค์แล้วหนึ่ง เอาตังค์ติดตัวไว้สัก100 บาท
เอาขอตังค์
โอเค
แล้วเงินไปโรงเรียนล่ะ
เงินไปโรงเรียนล่ะ ขอบคุณขอบคุณค่ะดีๆขอบคุณค่ะดีๆขอบคุณค่ะ
หาเงินไปโรงเรียนก็
เงินไปโรงเรียน
เดี๋ยว
เอาเงินไปโรงเรียนหน่อย
ดูก็เหลือตังค์เนาะ นี่ก็เหลือไว้เติมน้ำมันกลับบ้านอยู่ด้วยนะ
แล้วค่อยโอนเอา
เออ
เดี๋ยวค่อยโอนเอาขอบคุณค่ะ
อืมอ้าวได้
โอเค
เดี๋ยว
อ่ะ
ตังค์ไปโรงเรียนแล้ว
ไม่ถึงบ้าน
อืม
จะโอนมาก็โอนมาตัวนี้เลย
เออ เดี๋ยวไปโรงเรียนก็
ไปโรงเรียนค่อยโอน
เออ
อ่ะ
เออหายไวๆเด้
ตอนนี้เราก็จะเดินทางกลับบ้านนะคะ
อ
เดี๋ยวรอลุ้นว่าเราจะถึงบ้านกี่โมงค่ะ
หายไวๆนะ
ตอนนี้เดี๋ยวให้คุณแม่นอนข้างหลังนะคะ
อืม เออ
ถ้านั่งข้างหน้ามันจะนอนไม่ได้นะคะเดี๋ยวนั่งข้างหลัง
ใช่ใช่ต้องนั่งข้างหลัง
แต่ก็นอนกลับบ้านเลยนะคะ
อืม
พักผ่อนกลับบ้านพี่แอนคะกลับก่อนนะคะ
นะ ค่ะเดินทางปลอดภัยนะน้องวิวนะ
สวัสดีค่ะ ค่ะฝากคิดถึงทุกคนด้วยนะคะ
จ้ะโอเค โอเค
ฝากคิดถึงทุกคนด้วยนะคะ
จ้ะ
เพราะหนูมาก็ค่ำแล้วไม่เห็นใครเลย
จ้ะ อืมไม่เป็นไรเขาคงจะเข้านอนกันแล้ว
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ในอาหารแมวล่ะ
อาหารแมว
อ๋อนาเดียก็ให้ได้
เออนั่นแหละให้นาเดีย
เพราะว่านาเดียยังไม่ได้ไปโรงเรียน
ไม่เอาตังค์ไว้ให้เลยเหรอ
ไม่กอดฉันเหรอ
ไม่กอดหรอก
เอ้ย
เธอหอมฉันหรือยัง
เอา
ฉันกลับแล้วโอเคบ๊ายบาย ตั้งใจเรียนนะจ๊ะ
อืม
จ้า
เอาแล้วอ่ะ
จ้า
อืมหอมกันอยู่นั่นแหละหอมกันอยู่นั่นแหละไม่ได้กลับสักทีนะตอนเนี้ย
จ้า แน่นอน แน่นอน บ๊ายบาย บ๊ายบาย
อืม อืม
ป้าดิ้ง
ค่ะขึ้นรถขึ้นจ้าจ้า
ค่ะพี่แอมด้วยค่ะ
อืม
ค่ะตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางกลับบ้านนะคะ รับคุณแม่มาเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ขอ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่คอย support คอยให้กำลังใจช่องวิวกกอกมาโดยตลอดค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดวิวแล้วก็แอนเตอร์ด้วยนะคะ ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะแม่ดานะคะหนูดูแลเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ